อุ๊ย น่ารักมากฉันน่ะอยากประกอบโซฟาประกอบไม่เป็น อ่ะส้มมารี แล้วให้ส้มมารีติดวอลเปเปอร์เบิร์ดคำซิว่าสตูดิโอทัวร์กันนะครับพร้อมพร้อม กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งสตูของเราค่ะ ตอนนี้เนี่ยออฟฟิศของเราประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือ ยังไงถ้าคุณได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราที่ผ่านมานั้น มันคือซ้ำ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 พื้นหลังเนี่ยเหมือนมีอยู่แบบสองสามสี เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการที่ถ่ายที่ทำให้คนดูไม่เบื่อ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนดู เราเองก็ควรที่จะไม่เบื่อ เราก็เลยจะแต่งห้องนี้หนึ่งห้องเนี่ยให้มันได้ถึงสามมุมด้วยกันไหนๆก็ตามนะ เราก็ช่วยกันหา reference กับทีมงานทุกคนนะคะ แล้วเราก็เลยสั่งของซื้อของกันมา วันนี้งบของเราที่เราจ่ายไปเนี่ยคือประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน อะไรประมาณนี้ เราซื้อพรมมา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นพรมง่ายๆดูแบบสานๆนะคะ แล้วก็ซื้อพรมอันนี้มา สี่ร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้น้องคนนี้เป็นน้องขนขน ซื้อมาถามว่ารู้หรือยังว่าจะไว้ตรงไหน ไม่รู้แต่ว่าคิดว่าคงได้ใช้หมอนคือน้องสองคนนี้ยังไม่มีปลอกหมอนเพราะฉะนั้นเราก็เลยซื้อปลอกหมอนมาซื้อมาสองสีด้วยกัน สีเหลืองอย่างนี้น่ารักมาก แล้วก็มีสีชมพูเป็นแบบกำมะหยี่กำมะหยี่แบบนี้นะคะ ผ้าห่มก็อันนี้เดี๋ยวจะวางไว้ตรงโซฟา พูดถึงโซฟาก็คือนี่โซฟาที่อยู่ไม่ประกอบเดี๋ยววันนี้จะมาประกอบให้ทุกคนดูด้วยนะคะ อันนี้ก็มาจากอีเกียโต๊ะ สี่ร้อยเก้าสิบ เป็นโต๊ะกลางไว้ตรงโซฟา อ่ะ อันนี้วอลเปเปอร์จะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ที่เราจะได้ติดวอลเปเปอร์เองค่ะทุกคน อันละ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ ลุ้นกันว่าพอหรือเปล่า มีน้องคนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท น้องคนนี้น่ารักมาก นิ่มมากๆด้วยนะคะ เป็นหมอนรองนั่ง อ่ะ เปิดกล่องกันดีกว่านะคะทุกคน กล่องแรกก่อนเลย กล่องแรกของเราค่ะ การที่เราจะทำสตูดิโอสิ่งที่ควรมีคืออะไร เพิ่มพื้นที่สีเขียว ดอกไม้ต้นไม้ปลอม ต้องมากล่องนี้นะคะ หนึ่งพัน กับอีกสองบาทนะคะ แล้วก็มีบรรดาผ้าเอาไว้แบบตกแต่งมีความแบบคาเฟ่ค่ะ แล้วก็มีน้องๆกระดาษต่างๆ นี่ดูแบบฝรั่ง พวกนี้เดี๋ยวเรามาติดผนังกัน แค่เห็นแบบกล่องแรกฉันก็รู้สึกได้แล้วว่าทุกอย่างมันจะสวยและมันจะดี ต่อไปคืออะไร เป็นบรรดาโปสการ์ดหลากหลายขนาด หกสิบเก้า บาทถูกแล้วก็กระดาษกระดาษแข็งกระดาษแข็งเลย
ไม่ถูกนะ
ซึ่งถือว่าโอเคนะ ต่อไป อันนี้แจกันดอกไม้ที่สีดีมากชิ้นละ สามร้อยเก้าสิบ อุ้ยดอกไม้เหมือนจริงมาก texture แบบมีความเหนียวเหนียวเล็กน้อยอ่ะ อันแรกเป็นสีชมพูหวานหวานมันคือแจกันแบบเหมือนเป็นดินเผานะคะ เป็นเซรามิก เฮ้ยน่ารักมากทุกคนอีกอันอีกอันอีกอันอันนี้สีเข้มขึ้นมาหน่อยมีความแบบจะส้มก็ไม่ใช่ชมพูก็ไม่เชิงอันเนี้ยเฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีกโอ้ย น่ารักมากเลยไม่ไหวแล้วน้องเป็นแจกันเหมือนกันทุกคนแต่มันเป็นแจกันอย่างนี้ น่ารักมากสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะต่อไปอีกอันนึงเหมือนกันแต่ว่าคนละสี นี่ต่อไปค่ะอุ้ยน่ารัก เป็นผ้าปูโต๊ะที่น่ารักมากเลยนะเว้ยมีสองสีผืนละสองร้อยยี่สิบบาทต่อไปอันนี้น้องคนนี้คือผ้าที่เราจะเอาไปขึงผนังพามพามมันน่ารักมากเลยอ่ะเฮ้ยสีมันดีนะเนี่ยน่ารักมาก
หน้าเหมือนอิงไหมหน้าเหมือนไหม
ทรงผมเดียวกับอิงวันนี้เลยว่ะ สามร้อยยี่สิบบาทค่ะผืนนี้แล้วก็เขาไม่ได้มาแค่ผ้าเขามีสติกเกอร์พาสเทลแถมด้วยนะเอาละไปที่กล่องถัด ไปอย่างแรกที่เราเห็นเลยคือสติกเกอร์นะคะหูยเป็น prop ขนมนมเนยของเล่นน่ารักมากนะคะก็มีแบบว่ามาการองนะมีคุกกี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาค่ะ อ่าปฏิทินของเราเจ็ดสิบเก้าบาทนะอันนี้ก็คือเป็นพวกกระดาษสีๆป่ะนี่ธีมก็จะเป็นแบบ candy candy หน่อยนะแบบสีสันสดใสแล้วก็เราได้สิ่งนี้มาอีกแล้ว นี่ พวกนี้เอาไว้แปะพวกมุมโปสการ์ดต่างๆที่เราจะแปะผนังกันแล้วก็เรามีสติกเกอร์อีกแล้วก็รวมถึงพวกกระดาษต่างๆกล่องนี้ทั้งกล่องนะคะก็คือสองร้อยแปดสิบแปดบาทเหลือสองกล่องสุดท้ายแหละ กล่องนี้ได้น้องทานตะวันมาหนึ่งดอกแล้วก็นี่คือผ้าขึงผนังอันนี้ก็จะเป็นผ้าสีพื้นอย่างนี้เลยแต่ว่าผืนใหญ่ๆและกล่องสุดท้ายอุ้ย อันนี้สิ่งที่รอคอยน้องคือ กระจกน้องเป็นกระจกที่แบบว่าขอบขอบเป็นเหมือนโฟมอะช่วงนี้มันฮิตมากเห็นใน ไอ จี แล้วก็รวมถึงมีหลากหลายสีแบบชมพูฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครบถ้วนสมบูรณ์นะคะทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ก็คือมือเลอะเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัวไปล้างมือสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าฝุ่นเยอะนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยกลับมาแต่งบ้านแต่งห้องกันต่อค่ะ ก่อนที่เราจะมาล้างมือกันนะคะทุกคนส้มมีหนึ่งอย่างอยากจะมาแนะนำทุกคนค่ะส้มอยู่กับครีมอาบน้ำ Asepso นะคะสูตร Hygienic Fresh ขวดสีเขียวขวดนี้นี่เองก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขวดนี้เนี่ยมีกลิ่นที่หอมสดชื่นแล้วก็แถมยังเป็นสูตรเดียวนะคะกับสบู่ก้อน Asepso สูตร Hygienic Fresh ที่ทุกคนชอบใช้อีกด้วยค่ะเขานะคะมาพร้อมกับคุณสมบัตินะคะในการชำระล้างแบคทีเรียซึ่งเป็นปัญหาของผิวหนังต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบกลิ่นกายสิวที่หลังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าใดๆก็ตามนั่นเองค่ะของเขานะคะมีสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะคะที่มีสารแทนนินแล้วก็รวมถึงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะในกลุ่มของแซนโทน ช่วยดูแลผิวหนังนะคะ แล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ยับยั้งเชื้อราค่ะ อันเป็นสาเหตุของปัญหาผิวต่างๆของเรานั่นเอง เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาล้างมือกันแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราล้างมือตรงนี้ให้ดูกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราแต่งห้องทุกอย่างเสร็จเดี๋ยวส้มค่อยอาบน้ำไปเลยทีเดียว โอเค มา อ่ะเรียบร้อยค่ะ บอกเลยว่าระหว่างใช้ก็คือได้รับกลิ่นหอมสดชื่น แล้วก็คือแบบฟองของเขาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดผิวได้แบบหมดจดจริงๆ ใครที่มีปัญหาผิวนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าตัวนี้ดีมากๆ และครีมอาบน้ำนะคะ ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ยไม่ได้มีแค่สูตร Hygienic Fresh สูตรเดียวนะคะ เพราะว่าเขายังมีอีก สอง สูตรนะคะนั่นก็คือ Original แล้วก็สูตร Soothing Cool นั่นเองค่ะถ้าเกิดว่ายังไม่คุ้นนะคะกับสบู่ก้อนสูตร Hygienic Fresh นะคะ หรือว่าครีมอาบน้ำทั้ง สาม สูตรนี้นะคะ ใดๆก็ตามส้มเชื่อว่าต้องมีคนที่คุ้นเคยนะคะ กับสบู่ก้อนสูตร Original แน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคนรีวิวแล้วก็คอมเมนต์เยอะมากๆนะคะ ใน Facebook ของ Asepso Thailand ค่ะ เช่นแบบนี้เลยพรำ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 ตอนนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Big C Foodland Gourmet Market Makro แล้วก็ Villa นั่นเองนะคะ ส่วนใครอยากซื้อออนไลน์ก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะคะ ทาง Shopee นั่นเองค่ะ เดี๋ยวใดๆนะคะส้มจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาเริ่มพิธีกรรมนะคะ เบิกตัวทีมงานค่ะ ทีมงานคุณภาพของเรานะคะ ทีมเดิม
บ้าน
ทีมเดิมกันหลังบ้านป่ะแบ่งงานกันนะคะ
พี่ส้มติดวอลเปเปอร์เดี๋ยวหนูประกอบโซฟา
ฟังจุบไปอ่า
ใครชนะได้บอกตัวบ้านเป่ายิงฉุบ
เออ สองในสามป่ะสองในสามป่ะ
เป่ายิงฉุบ โอเค เราคงต้องคู่กัน ยังไงดีอ่ะ อ่ะส้มมารี แล้วให้ส้มมารีติดวอลเปเปอร์จูเนียร์เถอะ เดี๋ยวเราช่วยติดข้างล่างไง
นี่ทีมโซฟา โซฟาเท่าไหร่นะเราซื้อมา
ห้าพันเก้า อีเกียสำหรับใครที่อาจจะอยากรู้ว่าอันนั้นซื้อที่ไหน อันนี้ซื้อที่ไหน คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวให้อิงเป็นคนตอบทุกคนนะคะ ฉันบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าฉันน่ะอยากประกอบโซฟา ตอนนี้ฝั่งหนูต้องมาขอความช่วยเหลือยังไงยังไงอิง
ตอบไม่เป็นเหรอ
ประกอบไม่เป็น
เนี่ย แล้วก็อยากแย่งเขาอ่ะ ให้ฝั่งนี้เขาตัดวอลเปเปอร์ที่เราวัดกันไว้ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปต่อโซฟา อ่ะสรุปย้ายกันหมดแล้วทำคนเดียว
พังไม่พังก็อยู่ที่
จูเนียร์
จุดเริ่มต้น อยู่ที่จุดนี้
ติดแค่นี้พอ เอ้ยเอ้ยสวยนะ สวยนะ สวยนะเอ้ย คุณสังเกตไหมคะว่ามีคนหนึ่งหายไป เขาคนนั้นคือใครรู้ไหมคะ
ใคร
คุณโจ๊กเกียรติยศบอกว่าเดี๋ยวเรามาช่วยนะ หายแซบหายซอย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่โซฟาเออ
บอกเลยว่าฉันน่ะทำเสร็จก่อนวอลเปเปอร์แน่ๆ เราจะเริ่มประกอบแล้วจ้า
อ่า
โซฟาเสร็จแล้วค่ะ
ปุ๊บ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 โอ้โห ช่วยเหลือได้ดีมาก
เบิร์ดคำซีว่าวอลเปเปอร์ก็อย่างที่เห็นนะคะก็คือ น้องเป็นแบบน้ำท่วมไงกลัวแบบโดนแล้วเดี๋ยวเชื้อราขึ้นน้องก็เลยเตยหน่อย
อืม
ได้ได้ได้
อ่าโอเคโอ
ได้อยู่
เค
ซึ่งแปลว่า
<laughs> ช่างมันเถอะเราก็จะยังคงประกอบแต่เดี๋ยวเราประกอบโต๊ะละกันอ้าวเฮ้ยใครต่ออ่ะ
ผมต่อเองครับผม
ไม่
พี่โจ๊กเป็นคนต่อ
น้องต่อ น้องต่อ
พี่โจ๊กมันเป็นคนต่ออะไรแบบเนี้ยไม่เป็นงานช่างไม่เป็นเลยพี่โจ๊กอ่ะเออ
ต่อ เข้ากันอยู่นะ
เข้าสีตั้งใจเลือกสีแล้ว
ได้อยู่เข้ากับวอลเปเปอร์ด้วย
ฟ้าสีชมพูเลือกมาแล้วค่ะ อุ้ยยังไม่เสร็จนี่ปลอกหมอนค่ะที่เดี๋ยวเราจะใส่นี่แล้วก็ผ้าห่มตั้งใจให้มันอยู่ตรงนี้มันก็คือจะเป็นสีแบบฟ้าเหลืองเขียวชมพูอะไรเงี้ย
โอ้โห
ภูมิใจในโซฟาตัวเอง นี่ มันจะสวยแล้ว
คุยขยะ
ตอนนี้ไม่มีแขวนอันนี้มันหายไปเว้ยอยู่ในถุงอะตอนแก่แล้วฉันเอาไปวางไว้ไหนวะเอาแล้วหายไปไหนวะ เจอแล้วเดี๋ยวเราลองหาทางแขวนก่อนงงเหมือนกันว่ามันทำยังไงไม่เคยทำวิธีคือมันคืออย่างนี้
ตอกเหรอ
เราต้องตอกมัน
เราตอกอันนี้ใส่เข้าไปแปลว่าต้องมีค้อนแล้วเรามีค้อนไหม แต่ถ้ามันต้องแบบไม่ไม่ตึงเกินด้วยเนาะมันถึงจะสวยเหมือนแบบวางเหมือนไม่ตั้งใจจริงๆตั้งใจแล้วเป็นองศาที่ใช่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้เราใช้เราไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะเพราะว่าหนึ่งคือไม่มีค้อนสองคือกลัวแบบว่าเดี๋ยวจะแตกแบบกำแพงจะแตก คือเรียกว่าเราอะตั้งใจแต่งให้ห้องนี้มันมีหลายธีมแต่ทั้งหมดทั้งมวลอะทุกธีมอยู่ด้วยกันได้ด้วยแบบเปิดเข้ามาแล้วก็รู้สึกได้ว่าเออมันก็ไปด้วยกันได้อยู่ไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันมากเกิน มุมนี้รู้สึกโอเคแล้วนะภาพมา น่ารักมากมุมนี้อาจจะไม่ได้เหมาะถ่ายวิดีโอแต่ว่าจะเหมาะแบบถ่ายรูปอะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเปิดม่านแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็แบบเป็นภาพแบบเฮ้ย
อ่า
นี่นะคะทุกคนก็คือแบบโซฟาก็ต่อแล้วโต๊ะก็ต่อแล้วฝั่งนี้เสร็จทั้งโซนแล้วดูนู้น
<laughs> อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมเราว่าคงต้องไปช่วยฝั่งวอลเปเปอร์แล้วล่ะเฮ้ยเราไปติดแบบฝั่งเริ่มต้นฝั่งนู้นกันไหมเราไปเริ่มต้นฝั่งนู้นกันดีกว่านะไป
เอาครับตอนนี้เราเปลี่ยนตัวสำรองลงไป
ตอนนี้คือวอลเปเปอร์ยากมากทุกคนไม่สามารถจริงๆว่ะเอาแล้วครับผมต้องให้คุณพี่เขาออกลงเองเออ ทุกคนจริงๆเราว่าเราจากที่เราแบบนอนมุมเนี้ยแล้วก็ดูอ่ะเฮ้ยฟ้าขาวก็สวยเนาะ
ฟ้าขาวสวย
ป้าจะทำยังไงกับวอลเปเปอร์ดี มันไม่ได้อ่ะตอนเนี้ยพูดตรงๆนะยอมแพ้แล้วฟ้าขาวก็ได้ละ เฮ้ย โอ้ยตอนนี้กำลังคิดจะเปลี่ยนแผนค่ะเพราะว่าฝีมือไม่ถึงจริง
แต่งงนะสีฟ้าเราดูเนียนไหม
นั่นน่ะสิสีฟ้าดูดีอะแต่ว่า
ดีมากเลย
ทำไมฝั่ง เราจะเอาผ้าอันเนี้ยขึงแทนเป็นพื้นหลังเออ แค่นี้ละจบแล้วเดี๋ยวรีดผ้านิดหน่อย
ฟ้าขาวดูสวยกว่า
ดูใช่กว่าใช่โอเคงั้นผ้าไม่เอาเอาชมพูออกก่อนอย่างแรก
ว่าเออ
เอาละค่ะตอนนี้เรากำลังคิดว่าเราจะมาทาสีแต่เรื่องทาสีมันเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าเราต้องระวังพื้นเลอะระวังโดนของว่ามันก็อาจจะไม่สวยก็เลยกำลังคิดกันอยู่ว่าหรือเราจ้างคนมาติดวอลเปเปอร์จริงจังเลยดีไหมหรือเราจะปล่อยไว้อย่างนี้แล้วเราก็แปะแปะโปสเตอร์โปสการ์ดอะไรตรงนี้
ทำไร
จัดโต๊ะทำงานอยากมีโต๊ะทำงานกับเขาบ้าง
เหมือนโตเล่นขายของมากกว่าอีก
กำลังจัดช่อดอกไม้ลูกค้าอยู่ค่ะจัดแจกันค่ะ
เออ อ่ะฝั่งนู้นก็ดูงุนง่านกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังไงคนนี้ก็นั่งเงียบๆเสื้อ
แล้วก็แบมแต่งตัวมาเหมือนเหมือนคิดมาแล้วว่าแบบฉันจะต้องถ่ายรูปตรงนี้
เอ้ยเอ อ ชนะเลิศไปเลยว่ะเออนี่ก็
แกเอานี่ไป
ยืนรออะไร
ให้กำลังใจทุกคน
ทุกคนคะหลังจากที่เรานะคะได้ประสบปัญหาคิดกันไม่ตกมากเลยเรื่อง wallpaper ว่าเราจะยังไงเราจะรอวันอื่นไหมสรุปแล้วนะคะพวกเราก็ได้ลองแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะจนมันเสร็จสมบูรณ์แล้วโดยไม่ต้องแบบรอวันไหนรอวันนี้เลยเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปสตูดิโอทัวร์กันนะครับสตูใหม่ของเรามุมถ่ายใหม่ของเรานะครับไปพร้อมพร้อม อ่ะมุมแรกที่ทุกคนเห็นแล้วว่ามันเสร็จตั้งแต่แรกนะน้องก็คือแบบเป็นมุมนี้เราก็จะสามารถเป็นมุมเปิดกล่องอันใหม่หรือว่าแบบถ่ายรูปเหมือนมันมีความแบบชิคๆ cool ๆเหมือนคาเฟ่นะคะต่อไปมุมที่สองอันนี้เป็นมุมของฟุกฟุกตั้งใจอยากจะให้มีลิมโบผ้านะคะเสาเนี้ยเป็นเสาที่เรามีมาอยู่แล้วทุกคนจำฉากสีชมพูได้ไหมคะ
นั่นไง
ยืมนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนที่จะเอาฉากสีชมพูเนี้ยกลับมาใช้ได้อีกสำหรับห้องนี้อันนี้ก็จะมีความ
<laughs>
abstract หน่อยๆก็คือผ้ายับยับนั่นโน่นนี่ถ่ายรูปได้สาดแฟลชลงมาต่อไปมุมนี้เป็นมุม
อ่า เฮ้ยมุมงอกมุมงอก
ที่มันงอกขึ้นมาเพราะว่าหลังจากที่วอลเปเปอร์สีชมพูเราใช้ไม่ได้มันเลยทำให้เราอะเลือกที่จะใช้ฝั่งนี้เป็นขาวฟ้าแล้วฝั่งนี้มันก็เลยโล่งแล้วก็แบบทำไงดีแล้วเราอะตั้งใจแล้วอยากจะมีโต๊ะทำงานเป็นของตัวเองตอนนี้ฉันมีมุมเล่น The Sims ของฉันแล้วนะคะ ฉันก็มีแบบบรรดาดอกไม้รกๆของฉันตรงนี้ปากคลองตลาดหนึ่งแฮร์รี่พอตเตอร์ ขนมไว้กินยามว่าง คอมพิวเตอร์ทั้งหนึ่งทำงานคุยโทรศัพท์แล้ว และสุดท้าย มุมที่เราปวดหัวที่สุดนะ ก็จากที่เราจะเอาเป็นฟ้าชมพูแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟ้าขาว แล้วก็ใช้พวกนี้แปะๆเอาแทน ออกมาไม่เลวเลยทีเดียวเชียว ข้อดีของการมีผ้าห่มพวกนี้ก็คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีโซฟา เราก็แค่ซื้อผ้าห่มสีอื่นมาคลุมก็ได้ ก็จะแบบเปลี่ยนสีโซฟาเราว่ามันก็สามารถเปลี่ยนมูดในแต่ละคลิปได้เป็นอย่างดี เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ชอบมุมไหนที่สุดนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือแบบคราวหน้าอยากให้เราแต่งยังไงอีก ก็จริงๆก็บอกได้เลยเพราะว่ายังเหลือห้องว่างอีกสองห้องข้างบน ที่แบบจริงๆก็ยังว่างอยู่ ใครมีธีมอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย